ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ
โอเคฮะ กล่าวสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ กับช่อง dekchairiw Channel หรือว่าอัศวินและมุกกอไก่ป่าที่ห่างหายกันไปนานประมาณ หลายเดือนเลยทีเดียว วันนี้ก็จะมา comeback Ryoma อีกเช่นเดิมนะฮะ พร้อมกับ skin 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 ก้าวไกล <laughs> skin วิโรธก้าวไกล มาอย่าเสียเวลากับการคุยไปมากเท่าไหร่ ก็ฟาร์มแบบ blue buff ของเราเหมือนเดิมเฮ้ยเจ้ยโอ้โหเหี้ยโอ้ยไอ้แก๊ก ไอ้แก๊กมึงนี่ทำบาปมึงนี่ทำบาปกับ Ryoma ก้าวไกลตัวนี้มากโอ้โห ฟาร์มจะจะตายอยู่แล้วจะ dead อยู่แล้วคีป่ากู โอ้โห นายทำงี้เราได้ลงคอ เพื่อนไม่มีใครมาช่วยฟาร์มมาเลยแต่ไม่เป็นไรตอนนี้ข้างบนกำลังจะบวกบวกหนักแล้วเอลสูซูมเทลไม่โดนโอ้ย ไม่เป็นไรเสียเวลานิดนึงก็ ก็ก็ไม่เป็นไร มันก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรขนาดนั้นมาก แล้วเลนล่างนะฮะซูเปอร์แมน ดวลกับฟอเรนติโก ไม่รู้ว่าจะไหวไหมฮะตานี้ แต่ก็ต้องไหวแหละ แล้วฝั่งนู้นเป็นโอ้โห มา ตัวนี้ก็เสียนะ โอเคเดี๋ยวเราเคลียร์ล่างให้ซูเปอร์แมนเลย หรือว่าเราจะเอาฟอเรนติโกฟอเรนติโก โอเค
ตัวเตรียมบวก
มารวมตัวเตรียมบวก Dragon Slayer เฮ้ยเราไปเล่นข้างบนดีไหมเอ้ยเอานี่ดีกว่า ซูเปอร์แมนน้อยมาช่วยเราตีหน่อยได้มุ้ย เออ เออ เราเวทต่อไหมเฮ้ย ไอ้เชี่ยหมา เอ้ยสวยเอาดิเอาดิอ้าวฟิกสวยมากครับซูเปอร์แมนเฮ้ยเดี๋ยวเราเวทบูมันเลย โอเคฮะ โอเคไปถอยถอยเราเราเราเพลนไอ้เราเพลนโอ้โอ้โหกูได้สมอลเล่แน่โอเคหลบจูกไง มา ตะกี้ก็ เป็นจังหวะที่เราพลาดมากเราหิว buff blue ของฝ่ายตรงข้ามมากเกินไป มันก็คือการโยนตัวหนึ่งแล้วกัน <laughs> เออ ชีวิต มา ได้อยู่เราเล่นข้างบนกับเพื่อนดีกว่า ดูเหมือนเราจะไม่ค่อยจะมีประโยชน์อะไรมากแล้วเพื่อนดูสอุสดูสดูสหนึ่งดูไม่พอสองดูคันโป๊ะแทงโอ้โห โอเค ถือว่ายังได้อยู่ที่ Curse of Death เอ้ยแล้วมึงใครเนี่ยโอ้ย โอ้ยตกใจหมดแม่ง ดีโดนไม่โดนเกี่ยวไม่งั้นโดน คุรปิก้าดึง ดึงไปละผมเออโทษทีผมไม่ใช่เอิ่ม เจ็ดเงามายาเนาะเออเจ้าแมงมุมอย่างเงี้ยฆ่าผมไม่ได้หรอกผมคือเรียวโมโร เฮ้ยฟอเรนบวกได้นะ ซูแมนน้อยเรากำลังไปช่วยซูแมนน้อยปาดแทงโอ้เสียวจังเลยเอ้า โอ้ฟอเรนโดนแทงตูดฟอเรนโดนแทงตูด เสียวเหลือเกินฟอเรนบอกไม่ใช่ละไปเรื่องไหนเนี่ย โอเครอด้วยนะพี่กาลีน้อยแทง มาเราไปเล่นข้างบนดีกว่าเอ้ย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 ใจเย็นนะน้องหมาคุณลาปิก้าน้อยเรามาดักดีกว่า ดัก เรามาดักเจ้าน้องหมา ถึงโปโอแทงโอเสียวจังเลยอ่ะโอ้โป้ง ลีน่าบอกเสียวจังเลยค่ะพี่เลียมโม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วดึงตัวถูกได้ไง โป้งโอเคไม่มีอีกดึบ อุ้ยแล้วกลางแล้วกลางพี่กาตรีทิ้งกลางได้ไง เรากำลังไปเคลียร์กลางใจเย็นนะซูแมนน้อยโอ้โดนคุราปิก้าโอ้ ไม่ได้แล้ว เราต้อง รีบเดินเกมเร็วๆแล้วจังหวะนี้ ดูเหมือนว่า ทีมเรา น่าจะไหวชิวอ้าวแล้วเอาฟอร์เรนเรามาเอากาลีเอาบงติงมงตีมงตีไม้เลยมือฉันหลังกังเมื่อโอ้ติ๊กติ๊กติ๊กก็แทง อีกทีนึงเหลือทำไมโอ้ โป่ง โอเค ถือว่า เรา damage มากพอเหลือเกิน โอเค คูราปิก้าอยู่ไหน คูราปิก้า คูราปิก้า คูราปิก้าคูราปิก้าเรารู้นะว่านายกำลังทำอะไรคูราปิก้าเรารู้ว่านายกำลังโอ้ย ไม่เอาก็ได้เว้ย โอเคเรากำลังขึ้นไปนะเพื่อน ไอหมาดักปะเนี่ย หนึ่งดึบไม่พอ เหี้ยมึงติดเขื่อโอ้ยคือมึงจะมีทำไมเนี่ยคือคือโอ้ มาสิมานี่สิคุราปิก้าน้อย เอาไอ้เหี้ยกูไม่ได้อยู่ในป่าแม่งโอ้ย ชีวิต โอ้ อ้าว ดึมหนึ่งไม่พอสองด้วยคันโป่ง กูแทงใครเนี่ยเอลสูน้อยโป่ง โอ้ตะกี้โคตรมั่วเลย <laughs> คุราปิก้า คุราปิก้าแรงจังอะเอาซูเปอร์แมนเราอะ โอ้โหซูเปอร์แมนน้อยเราเดส เราเดส
ไม่เหยียบได้เย็นตา
ฮึบ มึงใครเนี่ย มึงโอ๊ตเด็กวัดเหรอ โอเคเรา ขอบูแป๊บนึง โอ้โหแล้วข้างล่างเราโดนลุมสกรรมจัดตอนนี้ข้างล่างเราโดนลุมสกรรมจัดฟอเรนติโก้กูลุมสกรรมจัดแม่งต้องลงไปละดึบหนึ่งดึบสอง โอ้โห ก็ re-rank ตั้งนานเนาะผมก็เพิ่งกลับมาเล่นนะทุกคนเออ ก็ อาจจะงักงักงักหน่อย แล้วเหลือทำไมเนี่ยเอ้ยเพื่อนข้างบนมันไปกันเต็มเลยนะเรากำลังไปช่วยนะเพื่อนอย่าตายในเดสมอลเล่โอ้ โอ้บัตเตอร์คาโบเราช่วยอะไรไม่ได้จริงๆนะโบ โอ้ยแล้วซูเปอร์แมนติโก้ ซูเปอร์แมนติโก้แทงให้เพื่อนโอ้เสียวจังเลยแทง โอ้ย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 คุราปิโกะคุราปิโกะเอาไงดีอุ้ยซุปสวยฮุบตึงโปโอ้จิ๊ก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 หลบแทง โอ้ยอย่าตีอ้าวเอลสู ไม่ไหวชิลิง ตะกี้ โดนโดนเอลซู โดนเอลซูยิงตุยแบบโคตรอนาถเลย โคตรอนาถเลย เราจะล้วงมันยังไงดี เฮ้ยเพื่อนใจเย็นนะเราขอบูก่อนเออเพื่อนบวกไงประเด็นอะแล้วคือเพื่อนกูบวกไงตึงโป๊ะโอ้โหโคตรแรงเชี่ยอ้าวเอลซูเอลเอลซูมึงมึง reload อะไรเนี่ยเอลซู ปาด slow แทงปากทิ้งแทงอีกทีหนึ่งเสียวมากเลยอะฟอร์เรนฟอร์เรนฟอร์เรนไอ้มงตีมงตีมงนี่ไม้โป้งปาด โอ้ ฟอร์เรนในไปไหนจ๊ะฮึบ อ้าวเอสอย่างนี้เอสเอสสวยดิเงี้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาจิ้งเหลนยักษ์ก่อนเดี๋ยวป้อมเราเดท โอเคสวยงามมาก อุ้ยช็อตช็อตตะกี้สวยอยู่นะ แต่เมื่อกี้กูแทงมั่วชิบหายเลยฟอร์เรนอะ <laughs> โอ้ยเพื่อนเอากลางเลยนะเดี๋ยวเราเอา เอาเอิ่มอาบิโซดากอให้ ใจเย็น ถ้าทุกคนได้ยินเอิ่มเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะฮะเออตอนนี้ก็กำลังหาตังค์ซื้อไมค์มาพากให้ทุกคนได้ฟังเสียงดีๆนะฮะเออ ถ้าใครที่จะสนับสนุนหรือเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเออหรือเป็นกำลังใจเลยวะ เออก็นั่นแหละเออสนับสนุนช่วยผมด้วยแล้วตอนนี้เอิมซูเปอร์แมนกูไปแล้วเดสมอลเล่ตุยเย่ <laughs> โอ้ยเดสมอลเล่เฉยเลยอยู่ดีๆก็เดส โอเคตอนนี้ก็ ต้องการไมค์ภาคเสียงอัดเสียงที่ตัด เสียงรบกวนมากตอนเนี้ยเออใครที่จะสนับสนุนหรือว่าเอิ่มจะ support ผมก็ เอิ่มช่วยช่วยช่วยด้วยนะบอลเลยอ่ะมันจะไปกูตรง มึงอะไรเนี่ยบ้า ตึกแทงโอ้โหฟอเรนฟอเรนยังไม่อ่านในมองเตมองเตมองนี่ไหมแล้วลีน่าลีน่าจะอ่าอ๋อโอ้โหแม่งติดขึงแล้วเอาป้อมกลางได้ป่ะเพื่อนมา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  ไม่ได้อยู่โอเคไม่ได้ละ ดึบไปทีนึง เอนโซเราอยู่อะไรอยู่นี่ ไม่มี เฮ้ยเราไม่มีอะไรทำเลยตอนนี้เราจะเสียเวลาตรงนี้มากแล้วนายจะออกกลางอย่างเดียวเลยเหรอเพื่อน rank Commander เขาเล่นกันแบบนี้ใช่ไหมทำไมนายไม่แยกดัน ฮะ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้อ้าวกูราบิก้าน้อยโอ้ยเมื่อกี้เราไปดูถูก rank ไปหรือเปล่า เอิ่ม ถ้าเป็นอะไรก็ขออภัยมาณที่ตนี้ตัวด้วยอ้าวแล้วเพื่อนกูโดนดึง โอเคแล้วดึงถูกตัว เอาดิเอนโซโลเนี่ยเอนโซโล ดึบแทง อ้าวโหดึงถูกตัวด้วยดึงถูกตัวด้วยดึงถูกตัวโอเคเพื่อนยังรอดอยู่ อ้าวไอหมาตึงโป๊ะแทง หนึ่งดึบออกโอเคสวยงาม อุ้ยขอบคุณพี่เทลที่กันให้เราอุ้ยเราต้องการเอิ่ม buff blue มากเลย บึงโป๊ะโอจิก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  เดฟ โอ้โหจอมาเลเดียนจอมาเลเดียนมากจอมาเลเดียน โอ้แล้วกูแทงใครโอ้ยแล้วกูจะตาย ดูดเลือดสวนแทง สวยงามโอ้โหถ้าอารัมไม่ช่วยเราตะเกียเราเดทแน่ทุกคนโอ้โหดีนะเพื่อนยังจับให้เรา โอเค ไม่งั้นผมผมนึกว่าป้อมตีผมมาตะเกียโอเค โอ้ย โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยน เป็น รองเท้ากันซีซีนะเอาละป้อมกูเดทได้ไงเนี่ย โอ้ยแล้วผมทำอะไรเนี่ยโอ้โหแม่งเลยอู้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 ใจเย็นนะใจเย็นนะเอนสโนเอนสโนใจเย็น โอ้ยเอนสโนจะหิวเอนสโนจะหิว ดึบไปทีนึงดึบหลอกหลอกไปทีนึงเออผมว่าแล้วคุณต้อง ต้องต้องต้องคิดคาดการเป็นใหญ่ไปล่วงหน้า อะไรประมาณนี้ แน่แน่ แน่
Dark Slayer ออกมาแล้ว
เอนโซล่างคุราบิก้านี่มันเนียนๆนะมันแบบมันควงโซ่แบบมองไม่เห็นเลยอะเออถอยเลยเพื่อนใจเย็นนะเอนสโนมันจะเอาเรา เอนสโนมันจะเอาเราน่ะ ตึงโป๊ะแทงโอ้เสียมาแล้วครับปัตตคำแตกเลย โดน Curse of Death Death มูเล่ตุยเย่อะไรเนี่ยกูพูดอะไรเนี่ย เฮ้ยใจเย็น แทง ไอ้ฟอร์เรสอ่ะมงตีมงตีมงดีไหมในมือฉันเรื่องกลางมืออ้าวแล้วซูแมนกูไล่หมาซูแมนกูไล่หมาตอนเนี้ย ไปแล้วไงทีมตอนนี้ทีมขอไปดักก่อนรู้สึกว่าเรื่องมันจะโลหมดทุกคน โอเค เฮ้ยเฮ้ยซุปซุปไล่สุดเกินเออกูจะทำอะไรเนี่ยกูจะเลือกทางไหนดีเนี่ยโอเคเพื่อนอยากเอาเอิ่ม Abyssal Dragon เราก็จะเอาให้นะเออ เราจะเดินไปไหนเนี่ยเอาเถอะ มาได้อยู่ โอเคสวยงามมากเดี๋ยวขอเอา blue buff ก่อนเพื่อนใจเย็นนะขอขอได้ไหมเออขอบคุณมาก เฮ้ยเฮ้ยซุปซุปซุปฝากทำบนด้วยนะครับฝากเคลียร์บนด้วยนะเออ มา ผมตันให้ แทงไปทีนึงโอ้โห legendary เอาใจเย็นนะปัตตะคามมากเลยเอาดื่มหนึ่งดื่มสองแทงโอ้จิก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 โอ้โห สิบห้านาทีละ โอ้ยแข็งแรงเกินสามสี่พันแรงขนาดนั้นเลย เฮ้ยเดี๋ยวผมเคลียร์เดี๋ยวผมเคลียร์บนก่อนนะเพื่อนใจเย็นนะอย่าเพิ่งบวกนะเพื่อนเพื่อนอย่าเพิ่งโดนดึงได้ไหม เอาแล้วเพื่อนกูจับหมดไม่สนลูกใครเลยหรือเป็นเพราะผมมาเคลียร์บนวะเพื่อนเราบวกแล้วเราเซตเคลียร์เดี๋ยวเออ โอ้เพื่อนเราเดสไม่ เพื่อนเพื่อนเราจะลึกกันไปแล้วนะใจเย็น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 เอ้ยคุณลาบิก้าโอ้ยอยากไปโอ้นึกว่าโดนดึง แม่ง อะไรวะ ตึงโปโอแต่ เฮ้ยฟอร์เรนจับได้ปะเพื่อนมีจับปะเพื่อนมีจับปะเพื่อนเพื่อนเพื่อนมีจับปะเลือดมึงไม่ลดเลยนะแทงไปทีนึงโอเคดึบหนึ่งดึบสองไม่พอ ปาดได้ไหมปาดปาดเอาไว้ฉันปาดทีละเอาปาดตะขาบมากเลยอ่ะ มาเพื่อนอาจจะจบได้นะตานี้เดี๋ยวเรารอแทงเอนสโนเราแทงเอนสโน ปาดแทงโอ้โหแม่งสไลด์ไปพอดีเลยโอ้โห อะไรมึงอ้าวแทงไม่โดนเพื่อนตีบ้านตีบ้านแล้วไม่สนอะไรละตีบ้านแล้วกูตีบ้านแล้ว โอเค we sorry โอ้ยสิบห้าทีพอดีเลยแต่ไม่ได้ตีดัก โอเคก็ถือว่าเป็นอีกครั้งที่การกลับมาที่เราพบกับชัยชนะของ Ryoma ตัวนี้อีกแล้วนะฮะเออ โอ้ รู้สึกดีใจกับการที่ชนะโอเค Commander หนึ่งแล้ว โอ้สุดยอดมากเลยอืม โอเคแต่ Ryoma ก็ตกอันดับไปเยอะอยู่เนาะ มาแล้วก็ เอ็ม วี พี เช่นเดิมนะฮะทุกคนเออโอ้ยโป่ง มาเล่นดีมากครับทุกคนเพื่อนๆโอเคสกอร์ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะสิบแปดตายสามโอ้โหมันจะ kill อะไรเยอะขนาดนี้วะ เออมาเซต item ก็จะประมาณนี้นะทุกคนเออเอาไปออกไปใช้ตามได้นะแต่ว่าต้นเกมเราใช้เป็นเอิ่มรองเท้าลด cooldown เนาะแล้วพอ late game ช่วงแบบ เรามีดาบแดงอะไรเงี้ยเราก็เปลี่ยนเป็นการดีซีเลยเนาะเออ โอเค damage ก็สูงสุดเลย โอเค ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ ก็เอิ่มฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่อง dekchairiw Channel ด้วยนะครับ เออ เพื่อให้ผมเป็น เออ เพื่อให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ เออ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย จิ้ว